ยังไม่กี่วันหรอกเพื่อนๆ ไปไปไปทำงาน โอ้ยเพื่อนๆ โอ้ยสะออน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  โอ้ยลืมเอาก๋วยเตี๋ยวมาพรีเซนเตอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาก๋วยเตี๋ยวเอาสบู่มาเป็นพรีเซนเตอร์ก่อนเด้อ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆดู ยายจะมาถอนหญ้าตรงนี้ออก เอ้ย ตรงที่ยายปลูกหอมญี่ปุ่นนะคะ นี่ ดูมองไม่เห็นเลย ส่วนอันนี้ ไอ้ โอ้ย หัก หัวไชเท้า มันไม่สวย มันหมดหน้าแล้ว ยายเอาดินมาฝัง มันจะออกเมล็ดแล้ว แต่ยายจะถอนออกไม่เอาไว้หรอก เนาะ ตรงนี้คือร่องแครอทที่ปลูกแล้วตัวทางมันกินหมด นะ นี่ ดีกว่า อยู่เฉยๆ ทำไปเล่นๆ ยังไม่สบายดีเท่าไหร่ แต่ว่า ก็ ทำเท่าที่เราทำได้เนาะ <laughs> ยาย ขุดขุดรอไปเดี๋ยว เย็นๆคอยรดน้ำผัก คอยระวังนะเนี่ย ถ้าไม่ระวังก็ขุด โดนผัก ถ้าไม่ระวังก็ขุดโดนผัก คือ ทำไมยายถึงอยากถอนออกไงเพื่อนๆ เวลาเรารดน้ำหน้าเสียดาย แทนที่เราจะรดให้ผักมันก็ <laughs> ไปรดให้หญ้า เนาะ ก็เลยอยากถอนออก อยากรีบๆถอนออกนะ แทนที่ผักเราจะได้สวยที่ไหนได้ ปุ๋ยก็ยังไม่ได้ใส่เลย เพราะว่า หญ้ามันเหลือ มันขึ้นเยอะ นี่ ทำเวลานี้มันดีเพื่อนๆมัน มันไม่ร้อน มันไม่ร้อนเหมือนกลางวัน อุ้ยตรงนี้ไม่ใช่ยายถอน <laughs> โดนไปแล้วบ้านี่ มีต้นกล้าอยู่ในกระถาง เดี๋ยวดูก่อน ถ้ามันไอ้นั่นเดี๋ยวจะเอามา เสริมใหม่ ขอทำก่อนเด้อ จะทำไม่เมื่อยแล้วจะพาเดินไปดูแอปริคอต ไม่ใช่มันร่วงอีกแล้วบ่เมื่อวานเก็บไปทำขนม นี่เสร็จละ ถอนโดนไปสองอันน่ะ เอ้ยเดี๋ยวยายจะเอาในกระถางไปปลูกในกระถางมันโตกว่า เนาะนี่เจอ เห็นไหมถอนออกมันมันก็สวยโอ้ยแครอทยายดู เดี๋ยวยายเขาปลูกก่อนเด้อ ค่อยรดน้ำเดี๋ยวค่อยเดินไปดูข้างหลังนู่นไปดูแอปริคอต นี่ยายว่าจะตัดพวกนี้ดูก่อนนี่ตัดกิ่ง กิ่งที่มันออกลูกแล้วเนาะ รอรอรอบใหม่มาเอ้ยนี่ไงออกดอกแล้วเพื่อนๆเร็วมากเลยนี่ เออ เออเดี๋ยวจะตัดออกรอกินรอบใหม่ เพิ่งเห็นเมื่อกี้เนี่ยจะออกดอกละเร็วมากเลย เห็นปะรอบใหม่ <laughs> รอบใหม่มาเร็วมากเลยโอ้นี่ อุ้ยนี่เพื่อน ยายไม่รู้ว่าพันธุ์อันไหนไม่ใช่ยายรู้ยายจะ ขยายเอาไปปลูก คุ้มมากเลยนี่ เนาะ นี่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 ดูดิ คุ้มมากเลยสองรอบ นี่เห็นพวกนี้น่าจะเป็นสองรอบ นะเดี๋ยวยายจะตัด อันเก่าๆออก จะตัดกิ่งอันเก่าๆออก เดี๋ยวเอาขยะไปทิ้งก่อน เอาขยะมาทิ้งมาเจอบลูเบอรี่ ไอ้มาเจอบลูเบอรี่กินบลูเบอรี่ก่อน อืม ต้นนี้เยอะมากเลย เก็บกินหลายรอบแล้วนะ ไม่ได้ถ่ายให้ดู ดูดิคุ้มมากๆเลยต้นเนี้ย โอ้ยถ้าหาต้นนี้ มันโตมานะเพื่อนๆแต่อย่างที่ยายเล่าให้ฟังเนาะมัน ดินมันไม่ไม่อำนวย ยายเลยมาปลูกตรงนี้ไว้ เอาใบสนมาไว้ ให้มันเปรี้ยวให้ดินมันเปรี้ยว เขาชอบดินเปรี้ยว อืม อืม เปรี้ยวๆหวานๆหอมๆอืม อร่อยดี ตอนไม่สุกลูกเล็กเนาะ พอสุกมาลูกโต ว่าจะเดินไปดูแอปริคอต ไปดูลูกพีชด้วย กลัวมันร่วงลูกพีชอ่ะ เดี๋ยวเอารถเข็นไปใส่ ไม่ได้ใส่ผลไม้เด้อ ไว้ใส่กิ่ง ไว้ใส่กิ่งอันนี้ <laughs> สองทุ่มครึ่งแล้วเพื่อนๆยายขอไปดูลูกพีชก่อน กลัวมันร่วง นี่เริ่มโตแล้วเนี่ย ห้ามหักเด้อ ห้ามหักเด้อ ลูกแพร ลูกแพร เก็บไปไว้ในบ้านดีกว่ามั้ง ดูก่อน นู่นอีกลูกหนึ่ง น่าจะสองลูกนะ พอจะได้เก็บสองลูกนั้นยังก่อน ส่วนแอปริคอต เป็นยังไง หมด จะหมดแล้วเพื่อนๆ จะหมดแล้ว เริ่มเบื่อแล้วแอปริคอต ต่อไปก็พรุนนะคะ นี่มาแล้ว แค่ไม่กี่วันเองเพื่อนๆ ยายเดินมาดูแฟนยายเอาถุงออก เห็นไหม เห็นหรือเปล่า นี่ ยายบอกแล้วแอปริคอต <laughs> แอปริคอตเบื่อเบื่อ นี่ เห็นหรือเปล่า เพียบ จะมาแล้ว อีกไม่ถึงอาทิตย์หรอกเพื่อนๆ ได้กินละ อีกไม่ถึงอาทิตย์ ลูกไม่ใหญ่ มันเยอะเกิน โอ้ย เพื่อนๆเอ้ย สะออนกับยายไหม สะออนกับยายไหม เพื่อนๆเอ้ย โอ้ย เพื่อนๆเอ้ย สะออนกับยายไหม <laughs> อ้ายเรือเลย ไม่รู้จะพูดอะไร ดูเอาเองแล้วกัน พูดไม่ออกบอกไม่ถูก คิดเอาเอง เอ้ย แต่มันก็มีนี่ มีหนอนมีดีมีไม่ดี แต่ก็ช่างเถอะ ดีหมดกินไม่ไหว ดีหมดกินไม่ไหว มีเยอะพรุน นั่นนะนนพรุนดั้งเดิมเนาะ พรุนดั้งเดิม อันนี้น่าจะสุกเลย ยังยัง โอ้ยเพื่อนๆ โอ้ยเพื่อนๆ สอนเนาะ อันนี้น่าจะหนอน เฮ้ย ไม่นะ นี่ ก็ดีอยู่นะ อืม นึกว่าหนอน ไม่หนอนเนาะ อืม อืม ยังไม่กี่วันหรอกเพื่อนๆ ไปไปไปทำงานต่อ ยายแค่เดินมาผ่านมาเฉยๆ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะ เอ่อ จะสุกแล้ว เมื่อวานมาเก็บเชอรี่ตรงนี้เอง ไม่ได้มอง <laughs> วันมาเก็บเชอรี่ตรงนั้น นู่นนู่นนู่นต้นเชอรี่ อืม อืม ไป ไปทำงานเราต่อ ฟินฟินเพื่อนๆเดินชมสวนตอนเย็นๆอย่างเงี้ย โอ้ยเพื่อนๆ โอ้ยสะออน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  โอ้ยลืมเอาก๋วยเตี๋ยวมาพรีเซนเตอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาก๋วยเตี๋ยวเอาสบู่มาเป็นพรีเซนเตอร์ก่อนเด้อ ดูดิเพื่อนๆ โอ้ย จ๊ะเอ๋ โอ้ยจ๊ะเอ๋ สอนเนาะเพื่อนๆ โอ้ย หายเหนื่อยเลย <laughs> หายเหนื่อยเลยเนี่ย หายเหนื่อยเลยเนี่ย ดูดิ ไม่กินแล้วแอปริคอตไม่กินแล้ว กินอันนี้ดีกว่า ดูดิ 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 <laughs> ไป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 เอ้ย นี่แหละยายเดินชอบเดินชมสวนอย่างนี้แหละตอนเย็นๆเนาะ ช่วงนี้ เดินชมสวนกำลังดีเลย อากาศกำลังเหมาะ อากาศกำลังเหมาะ เดินไปชิมผลไม้ไป หมาเห่า หมาข้างบ้าน อันนี้มองยังไม่ค่อยเห็น รอให้เขาแดงก่อน รอให้เขาแดงก่อน ไปทำงานเราต่อ มา นี่ไง อยากจะตัด ตัดออก ต้น ที่เขาออกลูกแล้วนะ นี่ กิ่งที่เขาออกลูกแล้ว กิ่งเก่า เอาออก แต่ว่ายายว่ากิ่งใหม่ ยายก็ อันไหนมันเล็กๆ อันไหนมันไม่สวย ยายก็จะตัดออกเหมือนกัน ไม่อยากเอาไว้ เดี๋ยวมันชิดกันเกินนะมันจะไม่ ให้มันแบบว่าโล่งๆหน่อย จะได้ลูกใหญ่ๆ นี่นี่นี่เหมือนอันนี้นี่ ใหม่นะ แต่มันไม่ ไม่สวย ไม่สมบูรณ์ ยายจะเอาออก นี่ มันจะได้โล่งๆหน่อย เขาทำก่อนเด้อ นี่เพื่อนๆ หลายแค่นี้เดี๋ยวยายขอรดน้ำผักก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทำต่อ นี่ เห็นไหม นี่ แถวๆนี้น่าจะเป็นพันธุ์ที่ออกลูกอีกรอบหนึ่ง ไปฝั่งโน้นก็คือ พวกนี้จะออก ออกลูกปีหน้า นี่ อันนี้กิ่งใหม่นะคะ เราจะตัดกิ่งเก่าออก ตัดมามันก็จะโล่งๆแบบนี้ เห็นไหม ตรงโน้นยังไม่ได้ตัด เย็นแล้ว เดี๋ยวยายเอาไปทิ้งแล้วก็จะรดน้ำผักแล้วก็จะเข้าบ้านแล้ว ไปเพื่อนๆ แค่นี้แหละ ไม่รู้กี่ทุ่มแล้ว สามทุ่มพอดีเพื่อนๆ ไป คิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ ได้เข้าสวนแล้วก็ไม่อยากออกเนาะ